สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นสร้อยสายเพชรนะครับกำลังออกดอกเลยนะครับ ก็จะดิดดอกประมาณเดือนหนึ่งเลยนะครับ ดูนะครับ อันนี้แต่ว่ากว่าจะออกดอกนี่2 ปีเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ ตอน นี้ออกดอกเต็มเลยนะครับ คือเขาเวลาออกเนี่ยก็ออกทุกกิ่งเลยนะครับ ดูนะครับ โอ้สวยมากนะครับ ต้นสร้อยสายเพชร มีอยู่ต้นเดียวนะครับอยู่บ้าน ยังหาวิธีขยายพันธุ์ไม่เจอ ครับ แต่ดอกเนี่ยโอ้เป็นพวง สวยมากนะครับผม สวยมากๆเลย แล้วก็ดอกทนด้วยนะครับ ไม่ใช่ออกวันสองวันนะครับ ออกทีอยู่ได้เป็นเดือนนะครับ แต่ว่าที่บ้านที่ปลูกเนี่ยก็คือ2 ปีนะครับ ถึงจะออกดอกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ ยังหาสาเหตุไม่เจอเหมือนกัน แต่บอกเลยว่าเวลาออกดอกแล้วนี่คือสวยมากนะครับ ต้นสร้อยสายเพชร ครับอันนี้ได้มาจากงานเกษตรที่สกลนะครับ เดี๋ยวถ้า มีโอกาสยังไงก็คงได้หามาไว้อีก เพราะว่ามันสวยจริงๆ นะครับ ตอนได้มาในต้นเล็กๆเองนะครับ ต้นเล็กๆน่าจะเท่าไม้ลูกชิ้นนี่แหละครับ ต้นละ รู้สึกจะ100 กว่าบาทนะครับ150นั่นแหละ ครับ นี่คือโตแล้วนะครับ เท่าประมาณนิ้วโป้งแล้วนะครับ นิ้วชี้เนาะน่าจะตรงโคนเนี่ยเป็นประมาณนิ้วโป้งแต่ตรงต้นเนี่ยน่าจะประมาณนิ้วชี้แล้วนะครับ ก็ สวยมากนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูกัน ครับเผื่อใครกำลังคิดจะหามาปลูกอยู่ หาเอามาปลูกเลยครับ ผมว่าน่าจะขายได้นะครับ ตอนออกดอก ต้นนี้ถ้าขายก็ โอ้ไม่ขาย ถ้าผมไม่ขายนะครับ แต่ว่าถ้าตั้งราคาก็น่าจะไม่ต่ำกว่า500นะครับ คือดอกมันสวยจริงๆนะครับ ต้นนี้ ครับ ใครที่กำลังหาไม้มาปลูกก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าเจอ ซื้อเลยนะครับ เพราะว่าผมเจอผมก็จะซื้ออีกอยู่นะครับ มาปลูกไว้เพราะผมมองดูแล้วมันสวยจริงๆ นะครับต้นนี้ยิ่งโตยิ่งจะสวยนะครับ ผมเคยเห็นต้นหนึ่งของอาจารย์มหาลัยประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่งนี่เขาขายกันที่1,500นะครับ ต้นสูงเมตรหนึ่งนะ ของผมเนี่ยน่าจะประมาณ50 เซนนะครับ สูงอยู่ประมาณ50 เซนต้นนี้ โอเคนะครับ วันนี้ก็ ลาไปพร้อมกับต้นไม้สวยๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ